คดีจังหวัดอุดรธานี โดยท่านนิพนธ์นำคณะข้าราชการอัยการขึ้นประกอบพิธีครับ ครอบครัวจังหวัดอุดรธานีขอเรียนเชิญเตรียมตัวครับ คดีปกครองอุดรธานี โดยท่านอรุณ เจ้าหน้าที่อาราธนาพระปริตรท่านประธานในพิธี และท่านผู้มีเกียรติที่นั่งอยู่หลังที่นั่งของท่านประธานในพิธีจะได้ออกมายืนที่หลังแท่นกราวที่ประดิษฐานพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทุติยัมปิมะยัง ภันเตนะสหปัญจศีลานิยสุงลักขณัตถายะติสรเน
ทัสสะ นะโมตัสสะสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระสะภะคะวะโตอะระ
นังคัจฉามิ
ธังสรณังคัจฉังสรณังคัจฉายัมปิพุทธังสรณังเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยา
เวระมณี
ยาสพพินโมกาลันตุปัตตวา
ซึ่งได้พร้อมใจกันมาร่วมต่อพสกนิกรเป็นล้นเกล้าล้นกระหม่อมอันหนักยิ่งตั้งแต่นี้เป็นเวลาถึง 69 ปี ในพระปฐมบรมราช พระบรมราชปณิธานนั้น เป็นบุญของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท